อ้าวสวัสดีครับผมผม DJ เคนนะครับวันนี้ก็มาดูมาทักทายนะฮะคุณผู้ฟังชาว SEED กันนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะฮะแต่วันนี้เนี่ยมาพร้อมกับสาวๆนะฮะจากวง OLIVES นั่นเองขอต้อนรับเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ OLIVES มามาฝากซิงเกิลใหม่ด้วย
ถูกต้องค่ะ
ใช่แล้ว
ซิงเกิลที่สามของพวกเรานะชื่อเพลงว่าแฟนน่ารักค่ะ
แฟนน่ารักค่ะ
อืมแฟนน่ารักนี่พูดถึงอะไรฮะ
เออแฟนน่ารักชื่อก็บอกตรงตัวแล้วนะพูดถึงแฟนนั่นเองพูดถึงแบบเออชายในฝัน
ใช่ ใช่ คนที่แบบใช่พูดถึงแบบว่าคนที่แบบคน in love ใช่ไหมที่แบบว่ามีเจ้าชายในฝันมาคอยดูแลอะไรอย่างงี้
คือเป็นผู้ชาย perfect
ใช่หรือว่าบางทีแบบอาจจะแบบ in love ข้างเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยเราเพ้อถึงเขาแบบเขาเป็นเจ้าชายของเราเขาน่ารักมากอะไรอย่างงี้
อืม ใช่ก็ถือว่าเพลงนี้เหมือนแบบเหมาะกับทุกเพศทุกวัยทุก
อ่า
ใช่ ถูกต้อง
สถานะ คนที่ไม่มีแฟนเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวจะอินกับเพลงนี้ไม่ได้นะสามารถจินตนาการว่าแบบเฮ้ยเราเป็นแฟนคนนู้นคนนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้ว
inner มันเนี่ยพูดแบบว่า inner มาก
อ้าว แล้วอย่างนี้สาวๆมีกันหรือยัง
โอเคโอเค
โอ้ยังไม่มี
ย้อน
อ้าว
ค่ะ
ย้อนกลับไปเพลงแรกพวกเรายังโสด
ยังโสด
อ่
ค่ะ
ไม่มีแต่แฟนคลับที่น่ารักไง
าโอเค
อ่
อืม
เออ
า
ครับผมแล้วพูดถึง
ใช่
เอ็ม วี ถ่ายไปแล้วยัง
ถ่ายแล้ว
ถ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะใช่
แล้วค่ะก็ เอ็ม วี เต็มของพวกเรานะคะ จะออกให้ชมกันในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก่อนที่จะ เอ็ม วี จะออกนะคะก็อยากให้ทุกคนค่ะไปดู teaser กันก่อนเพราะว่าใน teaser เนี่ยมีท่าเต้นด้วย
อ่า ถูกต้อง
อยากให้ทุกคนฝึกเต้นแล้วก็เต้นตามกันค่ะพอ
ใช่
เอ็ม วี ออกมาทุกคนก็เต้นได้หมดเลย
ใช่ค่ะ สามารถหาดู teaser ได้นะคะใน YouTube นะคะ Channel ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี Record ค่ะ
จะ search เลยก็ได้นะคะว่าแฟนน่ารัก OLIVES ค่ะ
แฟนน่ารัก
อ่าแล้วก็ให้ฝากถึงช่องทางดีกว่าการติดต่อ OLIVES อยากจะรู้จัก
อ่า
OLIVES จะเข้าไปที่ไหนได้
ค่ะก็เอ้ยค่ะก็ใคร
กะ กะจะกะ
ค่ะใครนะคะที่อยากติดตามผลงานพวกเรา
อ่า
OLIVES ค่ะสามารถเข้าไปได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอ แอล ไอ วี เอส เค เอ OLIVES ค่ะได้เลยค่ะ
ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด
อ่า
ใช่ก็
อ่าดาวน์โหลดที่
ดาวน์โหลดเหมือนกัน
ถ้าใครชอบเพลงของพวกเรานะคะ ก็ดาวน์โหลดได้เลยที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองศูนย์สองศูนย์แล้วกดโทรออกค่ะ รหัสนี้เนี่ยโหลดได้ สาม เพลงเลยค่ะ ยังโสดไม่ได้ยินแล้วก็แฟนน่ารักค่ะ
อินไปน่ารัก
ที่สำคัญเนี่ยได้ทุกอย่างเลยนะคะ เสียงเรียกเข้าเสียงรอสายเพลงเต็มแล้วก็ เอ็ม วี ค่ะ
อ่า hard sell มาก
ใช่แล้ว ก็เออแล้วก็ Twitter ของพวกเรานะคะก็คือ best underscore leaf book underscore leaf mook underscore leaf แล้วก็ pound underscore leaf ค่ะ
ๆพาว underscore olive ค่ะเข้ามา follow กันได้ค่ะ
ใช่แล้วใครที่แบบว่าอยากรู้ว่าพวกเราเนี่ยจะไปไหนทำอะไรบ้างในแต่ละวันเนี่ยก็
เนอะ
follow พวกเราได้เลยค่ะ
ใช่
อ่าไหนๆสาวๆมากันทั้งทีแล้วพี่อยากให้โชว์หน่อยเพลงใหม่
อ่าได้เลย
โอเคค่ะ
อ่าได้เลย
จะร้องอย่างเดียวหรือว่าจะเต้นด้วยเห็น
โอ้
เต้น
บอกมี
ยเต้น
ด้วย
ท่าเต้น
ด้วยสบายมาก
เต้นแบบ เต้นแบบเป็นกิมมิคนิด
เป็น
อ่า
หน่อย
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้ม
เบาๆ
จิ้ม
ที่แบบ
เบา
เออ
ทำให้ทุกคนเนี่ยไปฝึกเต้นตามพวกเราได้ใช่
ๆอ่าถูก
โอเค
ไหม
ต้อง
แล้วแล้วพี่เต้นด้วยได้ไหม
เต้นได้เต้นได้
ได้ เดี๋ยวเราสอนก่อน
แต่แต่คงจะไม่ดีแน่นอน
ไม่ไม่
ไม่ไม่ง่าย
เอ้ย
ไม่ท่าง่ายมาก
มากมันง่ายมากจริง
หนึ่งชี้ไปข้างหน้าค่ะ
สวย
แฟน
อย่างนี้
หน้า
แฟนน่า
หน้ารัก
รัก แค่นี้เลย
แค่นี้
เอ้ยโอ้โหโหโอเคมามามา
โอเคมาหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ก็มีแฟนน่ารักก็มีแฟนน่ารัก คนนี้นี่ละนี่ละที่เข้ามายึดหัวใจ อยากเป็นแฟนคนนี้ไม่อยากเป็นแฟนคนไหน คนนี้นี่ไงนี่ไงคนที่มาทำให้ใจละลาย
อ่าวันนี้ขอบคุณ OLIVES มากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่เขาไม่ยึดหัวใจอยากเป็นแฟนคนนี้ไม่อยากเป็นแฟนคนไหน คนนี้นี่ไงนี่ไงคนที่มาทำให้ใจละลาย